ครับครับ
เป็นไงผลงานไฟต์นี้ครับ
ครับก็เกินคาดครับเกินคาด
อืมคิดว่าจะน็อกได้ไหมตอนแรก
ก็หวังครับแต่คิดว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าเราไม่ได้แบบมวยต่อยหมัดน็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเรามั่นใจยกไหนน้องชาย
ครับ ก็ได้นับยกแรกก็มั่นใจครับ
อืม
ครับ
มีจุดไหนที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขเสริมเติมแต่งไหมครับ
ก็ถ้ามาต่อยสามยกก็ก็ต้องปรับอีกเยอะครับเพราะ
อืม
ยังช้าอยู่ยังอืดอยู่
สามยกมันแตกต่างจากห้ายกไงน้องชาย
เพราะว่าสามยกคือต้องแบบ ต้องบู๊กว่านี้ครับต้องมันกว่านี้ครับครับ
อืม อืม
แล้วต่อยสามยกมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ก่อนหน้านี้ชกไว้ที่ไหนครับ
ที่ไปต่อยญี่ปุ่น
อ๋อไปต่อยญี่ปุ่น
เป็นไงครับผลเมื่อนัดที่แล้ว เมื่อต่อยสามยกอะครั้งที่แล้วผลเป็นไง
แพ้ครับแพ้
กลับมาไฟต์นี้คิดว่าร่างกายมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับ
ครับผม
คิดว่าไฟต์ต่อไปนี่พิกัดไหนเหมาะสมของเรา
ก็ ร้อยยี่สิบสอง
อืมร้อยยี่สิบสองปอนด์
ครับ
เราเป็นแชมป์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับแชมป์ทูโฟยูครับ
ชอบไหมน้องมาชกสามยกในศึกนี้ครับ
ก็ก็ดีครับก็ ขอบคุณทุกโอกาสครับ ครับผม
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณเสี่ยน้อยก็ขอบคุณ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับที่ให้โอกาสครับก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ
บอก เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยครับดีเซลเล็ก
ครับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะดีใจไปกับผมครับก็วันนี้ก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยส่งกำลังใจมาให้
ยินดีด้วยครับ
ให้ครับ